อีกหนึ่งสิ่งที่โรงแรมนี้มีก็คือประตูห้อง ประตูห้องที่ห้องนี้คือไม่มีการชนกันเลย เขาไม่ได้วางประตูห้องไว้ชนกันนะครับ อย่างประตูห้องนี้ ก็แค่ตรงกับระเบียงเฉยๆ ไม่ได้เป็นประตูเข้าออกเนาะ ก็ยังถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะมีสเปซที่กว้างขึ้น คือเขาเติมกระจกนะครับ เติมกระจกในบริเวณทางเดินอยู่ตลอด นะครับเปรียบเสมือนกับทำให้พื้นที่ของบริเวณโถงทางเดินกว้างขึ้น ขยายขึ้นทำให้มีกิน ท้องเราใหญ่ขึ้น กินได้เยอะขึ้น กินได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ตรง อันนี้ก็ไม่ตรง เห็นไหม แต่ที่จะเห็นชัดๆนะครับ เห็นชัดๆนี่เห็นชัดๆก็คือห้องนี้ กระจก ที่เขาวางก็ยังไม่ตรงกับห้องเลย เนี่ย เขาจะไม่เอาพลังงานภายนอก สะท้อนดันเข้าไปสู่ภายในห้องเด็ดขาดเนาะก็ประตูห้องก็ไม่ตรง ประตูห้องก็ตรงกับผนัง นะครับ และประตูห้องทั้งสองเนี่ยก็ไม่ตรงกัน แต่บางที่เขาจะเป็นประตูตรงกัน ถ้าประตูตรงกันเป็นไง เปิดมาเจอกัน ความเป็นส่วนตัว และประตูที่อาจารย์บอกเหมือนเดิมนะครับ ประตูก็เปรียบเสมือนกับปาก ประตูเปรียบเสมือนกับปาก ถ้าหากปากคนเราตรงกันปะทะกันพูดอยู่ตลอดเวลาปะทะกันตลอดเวลา ย่อมส่งผลให้อะไรครับ ไม่อยากอยู่ด้วย ความคิดเห็นก็ไม่ตรงกัน ไม่อยากมาอีก ไม่อยากเจอกัน นะครับ แต่ถ้าหากไม่ตรงกันเลยเนี่ย ตามที่เขาวางไว้ ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าดีมาก ต่างฝ่ายต่างห้องแต่ละห้องเป็น โลกของส่วนตัวของกันและกันดีมากนะครับ ก็สามารถขายได้เต็มนะครับ โรงแรมเนี้ยขายได้เต็มตลอดเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างสำหรับการ ทำโรงแรมนะครับ หรือทำคอนโดที่ดีมากนะครับ